สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตค่ะนักเรียน ลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตนะคะ ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนค่ะ ภูมิประเทศก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นภูมิอากาศค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติค่ะ 1ค่ะ ภูมิประเทศ ผู้คนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานจะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศนะคะ จนกลายเป็นวิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ในชุมชน เช่น ชุมชนบริเวณที่ราบลุ่ม ทรัพยากรก็คือดินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีแหล่งน้ำมาก การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ จะกระจายไปตามพื้นที่ราบ หรือริมแม่น้ำค่ะ ส่วนอาหารนะคะ อาหารที่บริโภคก็จะเป็นข้าว พืชผักต่างๆ และสัตว์น้ำจืดนะคะ ส่วนประเพณีนะคะ ก็จะเป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตค่ะ เช่น การทำขวัญข้าว แล้วก็การแห่นางแมวค่ะนักเรียน ส่วนในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็น ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มนะคะ ก็จะ มักมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมค่ะ เช่นทำนานะคะ ชุมชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ และหมู่เกาะนะคะ ก็จะเป็นทรัพยากรก็คือจะเป็นแหล่งน้ำกว้างใหญ่ค่ะ ผู้คนในชุมชนส่วนใหญ่จะมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการทำประมงจับสัตว์น้ำนะคะ ตามธรรมชาติ หรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ ส่วนการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ จะเป็นตั้งอยู่ริมน้ำค่ะนักเรียน อาหารนะคะ อาหารที่บริโภคนอกจากข้าวนะคะ ก็จะเป็นสัตว์น้ำชนิดต่างๆค่ะ ส่วนประเพณีนะคะ จะเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตเช่น การบูชาแม่ย่านางเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณ ชายฝั่งทะเลค่ะ ต่อไปค่ะ 2ค่ะ ภูมิอากาศนะคะ ผู้คนในชุมชนมีการปรับวิถีชีวิตให้สัมพันธ์กับลักษณะภูมิอากาศ เช่น บริเวณชุมชนที่มีบริเวณที่ฝนตกชุกนะคะนักเรียน การประกอบอาชีพเขาก็จะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพาะปลูกพืชที่ชอบความชื้นสูงนะคะ เช่น ยางพารา เงาะ น้ำปาล์มน้ำมันค่ะ ส่วนการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ จะมักสร้างบ้านที่มีหลังคาลาดชันค่ะ เพื่อระบายน้ำได้ดีใต้ถุนสูงนะคะ การแต่งกาย ลักษณะการแต่งกายนะคะ ปกปิดมิดชิดค่ะ เพื่อป้องกันความเย็นและละอองฝนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนบริเวณที่มีฝนตกชุกนะคะ มักเพาะปลูกยางพาราค่ะ ชุมชนที่บริเวณภูเขานะคะ มีอากาศหนาวเย็น การประกอบอาชีพของเขานะคะ จะปลูกพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในอากาศเย็นค่ะ ชอบความชื้นสูง เช่น พลับ สตรอเบอรี่ กะหล่ำปีค่ะ การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ จะมาสร้างบ้านที่มีหน้าต่างน้อยเพื่อป้องกันอากาศหนาวเย็นค่ะ การแต่งกายมักสวมใส่เสื้อผ้าหนานะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนอาหารค่ะ ผู้คนนิยมบริโภคอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นสูงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณภูเขาหรือพื้นที่สูงนะคะ 3 ค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติสำคัญได้แก่ดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า และแร่ค่ะ ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติที่มีในชุมชน เช่น ชุมชนบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ การประกอบอาชีพของชุมชนใกล้บริเวณกับแหล่งน้ำก็จะเป็นการประกอบอาชีพที่ใช้ทรัพยากรน้ำเป็นปัจจัยนะคะ เช่น การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังค่ะ การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยก็จะเป็นอยู่ริมน้ำค่ะ แนวยาว โดยมีพื้นที่การเพาะปลูกอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ ส่วนอาหารนะคะ จะบริโภคสัตว์น้ำที่หาได้จากแหล่งน้ำตามธรรมชาติค่ะ ประเพณีนะคะ ประเพณีที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ เช่น ประเพณีวันลอยกระทงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังค่ะนักเรียน ชุมชนบริเวณป่าไม้ค่ะ การประกอบอาชีพผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ประกอบอาชีพเพาะปลูกค่ะ นอกจากนี้ก็มีการเก็บของป่านะคะ การสร้างที่อยู่อาศัย จะมีการนำไม้มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วนอาหารบริโภคเป็นพืชผักและสัตว์ที่หาได้ง่ายจากป่าค่ะ ประเพณีก็จะเป็น ประเพณีและความเชื่อที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความผูกพันกับป่า เช่น การบวชป่านะคะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่ ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนป่าไม้มีความเชื่อนะคะว่าป่าที่ผ่านพิธีบวชนะคะ เป็นเสมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดอาจทำลาย ผู้ใดไม่อาจทำลายนะคะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ อันนี้เป็นการบวชป่านะคะนักเรียน นักเรียนสามารถนะคะศึกษาจาก ใบความรู้ที่ครูให้ไปนะคะ แล้วก็ตอบลงในใบงานได้นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงาน เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะนักเรียน